วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเล่น แบบ <laughs> หยอกๆครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ผีกันนะครับผมนะ ก็ ไม่รู้มันจะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่น map ไหนดีครับ map นี้ก็ก็ก็ไม่มีห้องเลยครับ เล่นแบบคนเดียวแบบเหงาๆเลยครับ ไม่รู้จะเล่น map ผีอะไรลองไปหาดูกัน Horror Horror map นี้ก็ลองเล่นไปเมื่อกี้นี้ไม่เห็นสนุกเลยเออ ไม่มี map ไหนน่าเล่นเลยเออ แบบ map ผีที่แบบ <laughs> ยังไงอะ สนุกสนุกอะ <coughs> จริงๆมันก็มีอยู่ map หนึ่งนะ แต่ผมเล่นในมือถือมัน lag มาก เออ ไม่เห็นมี map อะไรน่าเล่นเลยเออ ใครมี map อะไรน่าเล่นก็ก็อย่าลืมบอกกันด้วยไม่รู้จะเล่น map อะไรดี เฮ้ยนี่อะไรน่าสนใจ เฮ้ยน่าสนใจลองเล่นดูหน่อยสิ อืม อุ้ยน่าสนใจไอ้เกมอะไรนี่ Store Setting Setting มีอะไร Low Graphic อ่าฮะ กลับคืน Play เอ้ย Tutorial แค่เนี้ย เอ้ยเจ๊เจ๊ Play ห้องใครเอาห้องนี้ อ่าฮะ Start